นะครับ
ครับ
คราวนี้เอ่อถามต่อไปว่า
ครับ
พอในเรื่องของประกันขนส่งเนี่ย หลาย ๆ คนก็ทำไปผมสวดมนต์ให้เลยนะว่าไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุ <laughs> นะครับ แต่ว่าไอ้คนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยบางทีไม่เข้าใจขั้นตอน
ใช่
ว่าประกันขนส่งพี่เหมือนประกันรถไหม เวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วเขาต้องทำยังไงบ้างเพราะอันนี้มันคุ้มครองในเรื่องของสินค้า
ครับ ใช่ครับ
ที่เราบรรทุกเรารับจ้างบรรทุกนะครับเอ่อขั้นตอนของเอ่อการแจ้งสินไหมการเคลมเนี่ยไปจนถึงว่าจนถึงจะได้ตังค์เนี่ย
ครับ ก็คือ ครับ ครับ
ได้ตังค่าสินไหมเคลมเนี่ยเอ่อ
มีขั้นตอนอยู่ครับ
มีขั้นตอนยังไงบ้างพี่ดำ
ครับครับทีนี้ก็อยากจะคือคืออยากจะให้ความรู้นะครับให้ความเข้าใจ
ครับ
ในในการทำประกันหลังจากเกิดอุบัติเหตุนะครับผู้ประกันส่วนหนึ่งก็ต้องมีหน้าที่นะครับเมื่อผู้หรือผู้ขับขี่เนี่ยต้องมีหน้าที่ว่าเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุขอให้แจ้งเหตุสายด่วนตรงไปที่บริษัทผู้รับประกันภัยเลยบริษัทประกันภัยทิพยะเลย
ครับ ครับ call center
ครับที่ call center เลยนะครับโดยแจ้งง่ายๆไม่ต้องจำหมายเลขโทรศัพท์แปดตัวเก้าตัวมันจะมีเลขสี่ตัวสายด่วน
ครับ ครับ สี่ตัวครับส่วนใหญ่
แจ้งเข้าไปนะครับเมื่อท่านแจ้งเข้าไปแล้วจะมีเจ้าหน้าที่รับรับรับโทรศัพท์ท่านนะรับสายท่านท่านบอกรายละเอียดเขานะครับหน้าที่ของท่านมีบอกรายละเอียดและสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุพร้อมกับหมายเลขเบอร์โทรศัพท์โทรกลับมาที่ท่านนะครับ
ครับ ครับ อืม
และหลังจากนั้นเมื่อเขารับแจ้งแล้วท่านรออยู่ที่เกิดเหตุ
ครับ
และเฝ้าดูสินค้าดูดูที่อยู่ที่รถนะครับอย่าไปไหน
ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาเรียกเจ้าหน้าที่ survey ที่จะออกตรวจสอบความเสียหายให้เรา
ครับ เจ้าหน้าที่สินไหมเจ้าหน้าที่ survey ครับ
ที่จะรับเรื่องให้เรานะครับเขาเขาจะเดินทางไปหาท่านนะครับ
ครับ
และติดต่อจะโทรติดต่อไปก่อนว่าท่านอยู่ตรงไหนจุดจุดไหนเขาจะไปหาท่านนะครับในจุดเกิดเหตุหลังจากนั้นก็จะเป็นท่านก็ให้รายละเอียดกับเขานะครับพร้อมกับข้อมูลการสินค้าที่บรรทุกมา
ครับ ครับ
นะครับให้กับเจ้าหน้าที่เคลมเขาแล้วเจ้าหน้าที่เคลมเขาจะดำเนินการในการขนถ่าย
อืม
หารถมาขนถ่าย
ครับ
นะครับสินค้าที่ยังเหลืออยู่
ครับ
นะครับเพื่อไปส่งที่ปลายทาง
ครับ
ของสินค้าของท่านนะครับไปยังเจ้าของสินค้าที่ปลายทาง
ครับ
นะครับเมื่อเมื่อมีการขนถ่ายไปส่งสินค้าที่ปลายทางนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งที่ปลายทางเจ้าที่ของประกันภัยนะครับ
ครับ ครับ
เขาจะไปติดต่อเขาจะไปตรวจสอบความเสียหายกับเจ้าของสินค้า
ครับ
ว่าเหลือสินค้าอยู่เท่าไหร่
อืม
นะครับเหลือเท่าไหร่แล้วเจ้าของสินค้าจะรับซื้อคืนไหมจะประมูล
ครับ อ่าครับ
จะประมูลซื้อคืนไหม
บางทีก็รับซื้อบางทีก็เปิดประมูล
นะครับ ครับ บางทีถ้าเขาไม่เอาทางเจ้าหน้าที่ของประกันเนี่ยเขาก็หาคนมาประมูลซื้อ
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งราคาที่ซื้อเนี่ยอาจจะไม่ใช่ราคาสินค้าใหม่
อ่าแน่นอนแน่นอนมันเป็นสินค้าที่ตีว่าเสียหาย
นะ อาจจะเป็น สินค้า เสียหายแล้วนะครับนะครับเมื่อเขาประมูลแต่ส่วนมากเจ้าของสินค้าเขาจะรับซื้อคืน
ครับ ครับ
เพราะเขาถือว่าเขายังได้กำไรอยู่
ครับ
แล้วก็ได้ในราคาถูก
ครับ
นะ